8 วิธีทำอย่างไรหากต้องถ่ายซีนโรแมนติกแต่โดนโควิด
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมมาพูดถึงในกรณีที่ตอนนี้เนี่ยเขาให้กลับมาถ่ายทำละครกันได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาเนี่ยห้ามไม่ให้ที่จะทำในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายฉากบู๊การถ่ายฉากที่ต้องเข้าถึงเนื้อถึงตัวกัน หรือฉากที่ต้องใช้คนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากเลิฟซีนก็แล้วแต่นะคือไม่ให้คนเนี่ยเข้าใกล้กันไม่ให้จูบกันไม่ให้บู๊ถึงเนื้อถึงตัวหรือจะเรียกคนมารุมกันเยอะๆเนี่ยในฉากและกองละครเนี่ยเขาไม่ให้มีถึง50คนนะครับรวมถึงทีมงานและนักแสดงด้วยวันนี้นะครับผมขออนุญาตหยิบยกเนื้อความเนื้อหาจากทางเพจ Happy Ending Film นะครับเขาเนี่ยได้แนะนำวิธีการทำอย่างไรหากต้องถ่ายซีนโรแมนติกแต่โดนโควิดห้ามให้นักแสดงอยู่ใกล้กันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านและจะแนะนำ8วิธีนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันและขออนุญาตเนี่ย adapt ยกตัวอย่างของเวอร์ชั่นไทยของเราเนี่ยว่าทำอย่างไรได้บ้างนะครับผมเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับเริ่มมีกฎการถ่ายทำหนังหรือโฆษณาเนี่ยออกมาใหม่เพื่อป้องกันโควิดก็เจอข้อที่ว่าแบบพยายามให้ทุกคนเนี่ยงดซีนโรแมนติกนักแสดงอยู่ใกล้ชิดกันมากๆหรือไม่เอาฉากจูบกันเลยคือถ้าจะทำก็ขอให้ใช้เทคนิคพิเศษอะไรแบบนั้นเราก็แบบเทคนิคพิเศษอะไรวะแต่ลองมานั่งคิดดีๆจริงๆไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษอะไรหรอกใช้เทคนิคธรรมดาเนี่ยแหละเลยลองมาโยนโยนเล่นๆเพื่อเป็นไอเดียสำหรับทุกคนที่อาจจะมีซีนประเภทนี้อยู่ในหัวแต่ไม่รู้จะถ่ายทำอย่างไรดีบางทีเราอาจจะสร้างซีนโรแมนติกแบบใหม่ขึ้นมาได้จากโควิดนี่แหละโอเคครับเขาแนะนำ8วิธีนะครับผมที่พูดถึงเกี่ยวกับซีนโรแมนติกเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงความน่าจะเป็นของซีนบู๊ด้วยเลยละกันนะครับวิธีแรกนะครับผมเขาเนี่ยได้ยกตัวอย่างเช่นการใช้สายตาแทน dialogue คือเป็นการส่งสายตากันนะครับผมและอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยคิดในใจแล้วก็ให้มีเสียงเนี่ยดังขึ้นมาให้เราเนี่ยได้ยินหรือเป็นการใส่ซับอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าให้อยู่ใกล้ๆกันก็ได้แต่ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่ต้องการให้มีสารคัดหลั่งน้ำลายหรือน้ำมูกเนี่ยกระเด็นใส่กันนะครับถ้าไปพูดถึงละครหรือซีรีส์ไทยนะครับผมนึกถึงเรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นเลยนะฮะเป็นฉากที่ไผ่กับสไปซ์นะครับผมคุยกันในห้องสมุดซึ่งเป็นฉากที่สไปซ์เนี่ยมาชวนไผ่นะครับไปดูหนังกันแต่ว่าห้องสมุดเนี่ยเขาห้ามใช้เสียงอยู่แล้วซึ่งก็ตรงกับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยคือไม่ให้พูดใกล้กันใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดกันก็ได้นะครับก็แบบว่าเขียนจดหมายหากันปุ๊บถ้าโอเคไปดูหนังกับเราก็แค่ทำปากจู อันนี้ก็เป็น1ซีนนะครับผมที่สามารถเอามาปรับใช้ได้ในปัจจุบันคือไม่ต้องถ่ายทำแต่ละครอะไรอ่ะมันจะเป็นละครใบ้ไปหรือไงไม่ต้องมีฉากพูดอ่ะอันนี้เราก็แค่พูดถึงนะครับผมว่าฉากแบบนี้เนี่ยมันสามารถถ่ายทำได้ในณปัจจุบัน วิธีที่2นะครับผมเป็นการใช้อุปกรณ์เสริมหรือเพิ่มของเล่น อันนี้ก็อย่าคิดลึกกันไปนะครับใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยหรือว่าเพิ่มของเล่นก็คือแบบว่าอย่างในรูปภาพของทางเพจที่เอามาให้ดูก็คือตัวของนางเอกเขาหลับอยู่พระเอกก็แบบว่าใช้อุปกรณ์เสริมคือเปิดพัดลมให้เป็นการทำอะไรให้ณขณะนั้นคือไม่ต้องพูดกันแต่ทำอะไรให้กันก็ได้นะครับผมถ้าอย่างละครไทยซีรีส์ไทยก็เช่นการตัวพระนางใครสักคนหนึ่งก็ได้หลับอยู่แล้วเราเนี่ยมานั่งพูดคนเดียวก็ได้มาแบบแอบมองเขาในขณะที่เขาหลับอยู่เอ็นดูนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นฉากที่ต่างคนเนี่ยต่างลงไปในน้ำช่วยกันในน้ำคือในน้ำมันพูดกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับจะแบบว่าติดโควิดกันในน้ำมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะมันพูดกันไม่ได้เว้นแต่จะจูบกันในน้ำคือก็อย่าจูบกันไงอย่างเช่นเรื่องกลิ่นกาสลองนะครับที่ผมยกตัวอย่างนะครับผมก็เป็นฉากที่พระนางเนี่ยดำลงไปใต้น้ำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่สามารถถ่ายทำได้นะครับวิธีที่3นะครับผมกระจกและเงากระจกและเงาเนี่ยหมายถึงว่าเป็นการวางกล้องที่มันสามารถเห็น reflect นะครับผมเป็นเงาของอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังหรือไม่ถ่ายเป็นมุมสะท้อนก็ได้คือเป็นมุมสะท้อนที่สะท้อนกระจกแต่ว่าเห็นอีกคนนึงอ่ะที่นั่งอยู่ตรงข้ามก็ได้มันเป็นการที่นักแสดงเนี่ยไม่ต้องนั่งประจันหน้ากันจริงๆครับแค่ให้นักแสดงเนี่ยนั่งให้ตรงกับเงาหรือตรงกับกระจกนั้นแล้วให้เห็นเป็น2ใบหน้านะครับเราคงจะเห็นแบบนี้หลายๆเรื่องมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับผมที่ตัวของนางเอกเนี่ยต้องมาคุยกับตัวเองในกระจกนะครับผมเพราะว่าตัวของกาลเกตเนี่ยต้องคุยกับวิญญาณของตัวเองในอีกภพหนึ่งนั่นเองนะครับหรือไม่ต้องเป็นการคุยกันผ่านกระจกก็ได้เป็นการแบบว่าคุยกับตัวเองไปเลยเป็นฉากฝาแฝดไปเลยก็ได้นะครับผมเอาง่ายๆละครฝาแฝดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับคือเป็นแฝดคุยกับแฝดคือเราไม่ต้องคุยกันจริงๆเป็นการตัดต่อตัวเองเนี่ยคุยกัน2อันอ่ะผมยกตัวอย่างเลยละกันนะครับผมนั่นก็คือตะวันอาบดาวของทางช่อง7สีซึ่งเป็นการคุยกับฝาแฝดแบบล่าสุดเลยแล้วไม่ใช่แฝดธรรมดาด้วยเป็นแฝดที่คิดขึ้นมาเองแล้วก็เป็นผีด้วยเลยนะอันนี้คือเป็นฉากที่ศิวกรนะครับผมคุยกับศิวัตรนะครับ
พี่ไม่ควรมาที่นี่ ไอ้วัด แกไม่รู้ที่ไหน
ฉากแบบนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายทำได้เช่นเดียวกันคุยสะท้อนผ่านกระจกกันไปแล้วนะครับผมหรือคุยกับตัวเองไปแล้วนะครับผมวิธีที่4ครับมันมีบางอย่างที่กลั้นกลางระหว่างเราแค่กระจกใสบางๆที่กลั้นตรงกลางเท่านั้นเก็ถ่ายทำแบบอยู่ใกล้กันไปเลยก็ได้แต่ว่าให้มีผนังหรือมีกระจกเนี่ยกลั้นอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งในเรื่องจริงเนี่ยอาจจะฟังกันไม่ค่อยได้ยินแต่ถ้าเขาถ่ายทำเป็นละครเนี่ยมันสามารถได้ยินอยู่แล้วเพราะแต่ละคนก็ติดไวเลสอยู่แล้วนะครับผมเราเนี่ยได้ยินกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างเลยนะอาจจะยังไม่ต้องผ่านกระจกก็ได้เป็นผ่านกำแพงก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นเรื่องรักฉุดใจนายฉุกเฉิน My Ambulance นะครับตัวของพระเอกกับนางเอกเนี่ยมันมีฉากที่เขาเนี่ยต้องคุยผ่านกำแพงกันซึ่งปกติเมื่อคิดถึงกันต้องการให้มาหาเนี่ยก็จะสามารถคุยกันได้ยินเสียงของกันและกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่สามารถถ่ายทำได้นะครับผมและถ้าพูดถึงเรื่องกระจกกันบ้างนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นใน MV ของเพลงของพี่อ๋อมอรรคพันธ์นะครับผมกับกวาง AB Normal นะครับเพลงมองเห็นแต่ไม่ได้ยินนั่นเองก็จะเป็นฉากที่เป็นการสืบสวนสอบสวนอันนี้ก็จะเป็นอีกซีนหนึ่งที่สามารถถ่ายทำได้สืบสวนสอบสวนเนี่ยเราต้องยืนมองผ่านกระจกเงาซึ่งมองทะลุเข้าไปข้างในแต่คนข้างในเนี่ยมองไม่เห็นคนข้างนอกนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งนะครับผมที่สามารถถ่ายทำได้เพราะว่ามันต้องผ่านกระจกนะครับวิธีที่5นะครับโทรทางไกลอันนี้ถ่ายทำง่ายๆเรื่องไหนเนี่ยก็ถ่ายทำได้นะจะยกตัวอย่างอะไรอ่ะมันมีหลายเรื่องเพราะทุกเรื่องนะครับผมเขาเนี่ยโทรศัพท์กันอยู่แล้วคือซีนโทรศัพท์เนี่ยมันสามารถถ่ายทำได้อยู่แล้วนะครับ
แม่โทรมาทำไมอีกล่ะ เดี๋ยวที่แม่เดี๋ยวเติมเงินให้บาทสองฮัลโหลครับ ตัวเหี้ยถึงไหนแล้ว ฮัลโหลครับผม ครับส่งแฟกซ์กด9มึงได้ยินไหมฮัลโหลครับ เออแม่ ไม่ใช่แม่เนี่ยมึงใครเนี่ย ฮัลโหลงูเหลือมแดกแม่งเลยผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราเยอะกันนี่แหละ
วิธีที่ 6 กันเลยดีกว่า เปลี่ยนเธอให้เป็นของ เปลี่ยนเธอให้เป็นของคืออย่างในรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวละครในภาพนะครับเขาเหมือนจะติดเกาะหรือเปล่าเขาอยู่คนเดียวไงจะไปคุยกับใครได้ล่ะก็คุยกับสิ่งของอะไรอย่างนี้ก็เป็นฉากที่เหมือนเราพูดกับสิ่งของในยุคปัจจุบันเนี่ยเราพูดกับสิ่งของอะไรได้บ้างถ้าเป็นละครบู๊มีซีนบู๊หรือเราต้องพกปืนอยู่ตลอดอาจจะแบบว่าเอ้ยเราคุยกับปืนของเราก็ได้เรามีปืนคู่กายเราก็แบบคุยเอ้ยว่าไงล่ะไอ้ลูกพ่อวันนี้ฉันจะต้องจัดการแกให้ได้มันก็เป็นซีนที่เราเล่นคนเดียวได้ไม่ต้องเข้าฉากกับใครอันนี้ก็ปลอดภัยเหมือนกันหรือว่าเราไม่ต้องคุยกับสิ่งของก็ได้เราคุยกับสัตว์ไปเลยนะครับผมคือสัตว์ไม่มีติดโควิดอยู่แล้วไงก็คุยกับสัตว์กันไปเลยก็ได้นะครับผมอย่างปัจจุบันเนี่ยเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีก็มีการนำสัตว์เนี่ยเข้ามาเล่นด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่สามารถถ่ายทำได้โดยที่ไม่ต้องเข้าใกล้กันวิธีต่อไปก็คือวิธีนวดขาครับผมวิธีที่7นวดขากันไปเลยไม่ต้องพูดคุยหรือพูดคุยกันไกลๆอ่ะคือนอนไปเลยอ่ะแล้วก็อีกคนนึงอ่ะอยู่ตรงปลายเท้าอ่ะก็นวดขานวดเท้าให้กันไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเพราะมันก็อยู่ห่างกันอยู่นะครับนวดขากันไปเลยนะครับซีนนวดขาเนี่ยมันก็มีให้เราเนี่ยได้เห็นในละครไทยในซีรีส์กันอยู่แล้วนะครับนวดขาอย่างเดียวนะอย่าทำอย่างอื่นนอกจากนวดขานะครับผมใจเย็นๆนะครับผมเจมส์จิใจเย็นบอกนวดขาเฉยอย่าพึ่งเข้าใกล้แบบนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้วิธีสุดท้ายนะครับผมวิธีที่8โอ้เอาเหอะหาแม่สวยๆมาแล้วกันก็คือ ถ้าสมมติว่ามันต้องถ่ายทำฉากที่ต้องเข้าใกล้กันจริงๆผมคิดว่ามันก็มีการที่แบบว่าเราใส่แมสกันไปเลยนะใส่แมสเข้าฉากกันเลยยังไม่ต้องพูดถึงฉากฮีโร่ก็ได้พูดถึงแบบว่าปัจจุบันเนี่ยเอาฝุ่น PM เข้าไปในฉากก็ได้แล้วคือทุกคนเนี่ยต้องใส่แมสในการเดินทางกันอยู่แล้วหรือไม่ก็เอาเนื้อหาของโควิด -19 เนี่ยเข้ามาแต่งเข้ามาเสริมในเรื่องเลยว่าเอ้ยต้องใส่แมสต้องมีการป้องกันก็ใส่แมสเข้าฉากกันไปเลยหรือมีแฟชั่นหน้ากากอะไรเข้าฉากก็แบบหาแมสสวยๆแมสแฟชั่นแมสแบรนด์ดังๆมาใส่ก็ได้นะครับผมหรือเป็นหน้ากากแบบแฟนตาซีไปเลยก็ได้นะครับอันนั้นก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถ่ายทำได้ซึ่งถ้าเราพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่ของในประเทศไทยของเราเนี่ยส่วนมากซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขาจะใส่แค่หน้ากากที่ปิดตาไม่มีคนไหนที่จะใส่แบบปิดหน้ากันไปเลยจริงๆอ่ะ
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
อันนี้ก็ถ่ายทำยากนะหรือว่าต้องสร้างซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่มาในฉากบู๊ฉากนั้นคือแบบปิดปากไปด้วยเลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับแต่ปิดปากไปด้วยเราใส่ wireless มันจะไม่ค่อยได้ยินของเสียงนักแสดงต้องแบบไปพากย์ทับอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ดูค่อนข้างลำบากงั้นฉากบู๊แนะนำให้ใส่อีโม่งไปเลยครับเป็นแบบโจร10กว่าคนใส่อีโม่งทุกคนเลยใส่อีโม่งแบบปิดปากปิดอะไรกันให้พระเอกเนี่ยนางเอกเนี่ยที่เข้าฉากบู๊ไม่ต้องใส่แค่คน2คนก็พอแล้วก็เอาโจรแต่ละคนเนี่ยใส่อีโม่งกันไปเลยนะครับผมซึ่งสู้ได้ถ่ายทำฉากบู๊ได้อันนี้แก้ปัญหาฉากบู๊ได้นะครับผมโอเค8วิธีนี้สามารถที่จะถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นซีนโรแมนติกหรือว่าซีนบู๊เนี่ยสามารถถ่ายทำได้คุณก็ลองคิดดูว่าถ้ามันมีหนังเรื่องนึงที่ต้องถ่ายทำใหม่ทั้งหมดเลยอะแล้วต้องถ่ายทำซีนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะดูเป็นละครที่ค่อนข้างที่จะแบบออกแนวซีรีส์มากกว่าออกแนวซีรีส์คือถ่ายทำซีนอารมณ์โดยการดึงจากใบหน้าหรือสถานที่เงียบๆโดยที่ไม่ต้องให้คนเนี่ยมาอยู่รวมกันเยอะๆมันไม่ต้องใช้คำพูดเยอะแยะถ้าคุณดูในแบบพวกซีรีส์มันจะมีการแบบจับอารมณ์ของตัวพระนางหรือตัวละครหลักๆเนี่ยค่อนข้างที่เยอะกว่าละครณปัจจุบันนะครับวิธีพวกนี้สามารถถ่ายทำได้แหละเป็นเรื่องๆเลยแหละแต่ว่ามันจะไม่ค่อยฟินตรงที่พระนางเนี่ยจะไม่มีฉากกุ๊กกิ๊กหรือใกล้กันเลยหรืออะไรอย่างนี้แต่มันก็จะเป็นละครอีกแนวหนึ่งเหมือนแบบแนวคิดถึงกันอะไรประมาณนั้นนะอ่ะวันนี้นะครับผมก็หยิบยก8วิธีการนะครับของทางเพจ Happy Ending Film นะครับมา adapt เป็นการถ่ายทำในละครไทยว่าเราสามารถใช้วิธีไหนที่จะถ่ายทำละครกันได้บ้างนะครับหรือถ้า8วิธีนี้นะครับผมยังไม่ตอบโจทย์หรือยังถ่ายทำกันไม่ได้เนี่ยก็รอแล้วกันนะสำหรับละครที่ต้องการให้มันแบบว่าถ่ายทำกันได้แบบได้อรรถรสเต็มๆเนี่ยก็รอให้หมดโควิด -19 กันไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยเริ่มกลับมาถ่ายทำนะครับส่วนละครที่ใกล้ปิดกล้องแล้วออกมาถ่ายทำให้เสร็จเถอะนะแล้วก็ป้องกันตามหลักการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสเจลล้างมือนะครับหรือไม่ต้องพูดใกล้กันอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเอาคนเนี่ยเข้ากองละครเยอะแยะมากมายมีการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้ากองละครอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยและถ่ายทำละครให้จบได้ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีละครเรื่องอะไรเนี่ยที่เราจะได้ดูกันต่อไปเนื้อหาตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันถ้าพูดโอเวอร์เกินจริงไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยกดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป